จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางฮานอยของวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสามน้อยทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้าแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของฮานอยที่เราให้ไปวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนาะจ้ะว่าผลทั้งสามน้อยออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะของน้อยพิเศษเฮาก็ให้ไปฟันห้า วิ่งรูดหกกับห้า ผลที่ออกมาบนออกสองแปดหนึ่งล่างออกหนึ่งห้าจ้ะเฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะ เป็นตัวฟันวิ่งรูดหาก็ออกหนึ่งหาเนาะจ้ะเป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่สำหรับน้อยพิเศษกับเขาล่างกันไป ก็เบิ่งผลน้อยพิเศษไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อยปกติว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อยปกติเฮาก็ให้ไปฟันห้าวิ่งรูดหกกับห้าผลที่ออกมาบนออก หนึ่งศูนย์สี่ล่างออกห้าสามจ้ะเฮาก็เข้าล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดห้าเนาะจ้ะก็ออกห้าสามแล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปเป็นตัวเน้นตัวจอสองตัวเนาะจ้ะเนาะก็เข้าไปห้าสามกันตรงๆกระแตกล่างกันไปเนาะจ้ะเป็นจังนั้นแน่นอนจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะแล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เข้าล่างกันไปเป็นตัวเน้น ตัวเจาะกันไปเลยกะเบิ่งผลน้อยปกติไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อย วี ไอ พี ว่าผลออกตัวใด จ้ะสำหรับน้อย วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะเฮาก็ให้ไปฟันเจ็ดวิ่งรูดแปดกับเจ็ดผลที่ออกมาบนออกแปดหนึ่งเจ็ด ล่างออกศูนย์แปดจ้ะเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เข้าเป็นตัว ฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเนาะแปดกับเจ็ดก็ออกแปดหนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะแล้วก็สองตัวท้ายก็มาตรงกับตัวที่เราให้ไปเป็นตัวเน้นตัวจอสองตัวเนาะจ้ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด ก็แตกบนกันไปคือกันเนาะจ้ะเนาะเขาเป็นตัวเน้นตัวเจาะ สำหรับล่างเนาะจ้ะก็เขาก็ออกศูนย์แปดเนาะจ้ะเนาะก็เขาเป็นตัววิ่งรูดแปดก็ออกศูนย์แปด เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ เฮากะเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะสำหรับน้อย วี ไอ พี กะเบิ่งแนวทางกับกะขออภัยจากกะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วกะไปตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮากลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยของวันที่สิบสองกุมภาพันธ์เนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองขออภัยจากทั้งสามน้อยคือเก่าทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษกันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นศูนย์กับเด่นหนึ่งไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันศูนย์ วิ่งรูดก็ให้หนึ่งกับศูนย์ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวจอสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวจอสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจากตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะกลับไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ ว่ามีแต่เลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากกลับมาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อยปกติกลับไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นสามกับเด่นสี่ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันสามวิ่งรูดก็ให้สี่กับสามไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดจ้ะไปเบิ่งตัวร่องตัวร่องก็ให้ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบ ก็ลองเอาไปเป็น แนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับน้อยปกติ ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี ว่ามีตัวเลขแนวทางของเฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางของน้อย วี ไอ พี ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเจ็ดกับเด่น ขอพระจากก็ให้เด่นหกกับเด่นเจ็ดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะว่าเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันหก วิ่งรูดก็ให้เจ็ดกับหกไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสามจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอยของวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ไปแล้วเนาะถึงสามน้อยเนาะจ้ะเนาะถึงน้อยพิเศษน้อยปกติ แล้วก็น้อย วี ไอ พี จ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า